แกลากขา ตุ๊กแกปล่อยไปแล้ว <laughs> แล้วเธอโดนหนีบเหรอเอาร้องเลยลูกร้อง เอาแอบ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  นึกว่าเสียงอะไรร้องอยู่ ร้องสิ ร้องแล้วเร็ว หนีบขา <laughs> ขาโดนหนีบตุ๊กแกลากขาเขาลงไป เพราะตุ๊กแกก็อยู่ในนี้อ่ะร้องสิลูกก็ร้องสิ มาถึงก็ร้องนี่ตัวนึงอยู่นี่
อืม
<laughs> อ๋อเขามาซ่อนอย่างนี้มิน่านี่ นี่แอบเข้าไป ดูเขาแอบขาหย่อนลงมานี่ มันส่องไม่ได้หนูดูดิ เห็นเนี่ย
เอามันโดนหนีไปมั้ง
เออโดนนี้ตุ๊กแกไล่ อ่ะตุ๊กแกหนีเหรอลูก เอาออกไหมนะออกได้ไหมเอาออกได้ไหม <laughs> แกล้ง มันโดนหนีตัวตุ๊กแกอยู่ข้างในค่ะ เนี่ยอยู่ในนั้น มีกบมันมืดมองไม่เห็น มันซ่อนตัวในนี้ตัวตุ๊กแกก็ซ่อนตัวอยู่ในนี้เหมือนกัน นี่ไง เธอเนี่ยดูดิ อย่าออกใช่ไหมเดี๋ยวออกให้ นึกว่าอะไรเดี๋ยว ค่อยๆเอาค่อยๆค่อยๆแม่จ๋าค่อยๆจ้ะ เฮียไปดูนู้นตุ๊กแกตุ๊กแกดึงมันแน่ๆ
อืม
ตุ๊กแกดึงไปดูทางนู้นหน่อย
ก็ดึงออกมาดิ
มันไม่ออกนู่น ตุ๊กแกดึงขาไว้ ไอ้เจ้านั่นก็ไม่ปล่อยข้างในอ่ะนะ ลูกจับแม่ไว้ก่อน นั่นน่ะมันยื้อกันอยู่ข้างหลังน่ะเฮีย มันยื้อกันอยู่ข้างหลังอยู่นั่นน่ะ จริงๆตุ๊กแก <laughs> ปากตุ๊กแกเห็นละ เอา ตุ๊กแกก็จะได้กบเอา เฮียมันดึงไปแล้วเฮีย มันดึงอยู่ ดูให้อาจารย์แม่ที ไอ้ตัวเปิดฝาเปิดประตูเปิดนั่นเลยมันดึงขา ถ่ายรูปตรงนั้นดิ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยแล้วโอเค
ไป
ปล่อยละโอเค ก็เอาไปซ่อนตัวอยู่ในนั้น
จะไปถ่ายทำไมโอ้